ยแล้วล่ะครับว่า Top5 ของพันธุ์สุนัขนะฮะที่คนทั่วโลกนั้นนิยมเลี้ยงคือพันธุ์อะไรบ้างนะครับอ่ะ
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้แป๊บหนึ่งนะแม่
เขา <laughs> เป็นลูกเบบีอ่ะ
ลูก เรียกแม่ไงอ่ะเดี๋ยวเราขอเพลงปูหน่อยแล้วกันช่วงนี้อยากได้เพลงแล้วเปลี่ยนอารมณ์แล้วไงอ่ะ
โอเค
อันดับที่ 5 ได้แก่พันธุ์
เดน
ไซบีเรียนฮัสกี้
เย้
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีรุ่นสวัสดิ์ครับนี่คือตัวแทนนะฮะของเจ้าของพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับคุณออฟครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งนั่ง
ครับ
มันต่างกันยังไงครับสองพันธุ์เนี่ยฮะ
นั่งสินั่ง นั่งสินั่ง
สองตัวเนี่ยฮะ
สองตัวนี้ตัวนี้คือพ่อในตัวนี้คือพ่อนอกครับ
ครับ
อ๋อพ่อในคือเกิดในเมืองไทย
คือยังไงฮะ
ใช่ใช่ครับถูก
อ่ะ
อ๋อพ่อนอกคือเกิดในเมืองนอก
ต้องครับ ใช่ครับ
แต่สีที่สังเกตว่าจะต่างกันมากเลย
เอามาดูมาดู
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไซพัสหรือว่าไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยครั้งคนมักจะเลี้ยงกันเยอะมากนะฮะถึงติดอันดับ
ค่ะ
5 ของโลกแต่ถามนิดนึงครับว่าข้อดีของไซบีเรียนฮัสกี้คืออะไรครับ
เขาชอบอยู่กับคนครับล่าเริง
ชอบอยู่กับคน
แต่จริงๆทั้งที่เป็นสายพันธุ์หมาป่านะ
alert ถูกต้องครับ
เออแต่เขาถูกแบบผสมผสมไปผสมมาจนเชื่องอ่ะ
คนจะเข้าใจผิดว่าพันธุ์แบบนี้ที่ชอบล่าสัตว์เนี่ยนะฮะ พอมาอยู่กับคนแล้วเนี่ยอาจจะมีความดุ อารมณ์อาจจะเครียดง่ายอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ไหม
น้อยมากครับน้อยมากครับ
น้อยมากเลย
ใช่ครับ
เคยมีเคสของไซบีเรียนกัดคนไหมหรือ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ใช่ครับ
มานี่ลูกมา
นุ้ยเคยเลี้ยงไซบีเรียนไหม
โอ้ยไม่มีโอกาสขนาดนั้นหรอกค่ะตัวหนึ่งแพง
ตัวหนึ่งนี่ตกประมาณกี่บาทด้วยกัน
ก็อยู่ที่ประมาณ20,000ครับ
20,000 บาทใจเย็นใจเย็นเก็บตังค์สักปีหนึ่งแล้วค่อยซื้อแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรส่วนใหญ่นุ้ยเอาเก็บตังค์20,000ไปเลี้ยงหมา หมาจรจัด
สังเกตดูเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องนั้นด้วยสังเกตดูดีๆนะเรื่องตาของไซบีเรียนเนี่ยนะฮะตาเนี่ยจะสวยมากตาเนี่ยเขาจะทำจากอะไรฮะ
อืม ตานี่เขาทำอะไร
คุณออฟครับ
ครับ
ทำจากอะไรฮะตา
ตาก็ทำเป็นอวัยวะหนึ่งทำอะไรแล้วมันไม่ใช่ตุ๊กตา
<laughs> ตาเป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติครับ เป็น
เราก็ถาม
อยู่ดี
ธรรมชาติเขา
งงๆนะเช้าวันนี้อ่ะขอบคุณมากครับคุณออฟอันดับที่
เออ
5 คือไซบีเรียนฮัสกี้นะมาดูอันดับที่
ครับขอบคุณครับ
4 กันดีกว่านะครับอันดับที่ 4 ได้แก่
แดง
พัน ปัก อยู่นี่เองนะครับอันดับที่4ได้แก่พันปักนะคุณปักวันนี้ครับชื่ออะไรครับปักตัวนี้
สวัสดีค่ะ
ชื่อโยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ตนะมานี่โยเกิร์ตครับเนี่ยมานี่
โยเกิร์ต พี่วูดดี้รู้ไหมปัก
ไหวไหมคะ
โอ้ พ่นใส่หน้าเลยอ่ะ
โมชิงช่องเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้พ่นใส่หน้าเลย
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> จมูก
อ๋อจมูก
ขี้มูก
อ๋อขี้มูก
คุณจอยครับพูดถึงพันปักนิดหนึ่งครับว่าข้อดีข้อเสียกันอะไรบ้าง
ปักเนี่ยเขาจะเป็นหมาร่าเริง
ครับ
ค่ะ
รักเด็ก
ครับ
ค่ะ แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ย
อ๋อเป็นนางงาม
คือเขาจะเป็นหมาที่ขนร่วงทั้งปี คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยห้ามเลย
อ๋อ
เนี่ยล่วงตลอดเลยโอ้โห
ค่ะร่วงตลอดเขาจะมีการผัดขนตลอดเลยค่ะ แล้วก็จะมีสุขภาพของเขาคือเกี่ยวกับตาค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นหมาหน้าสั้นก็จะมีเรื่องทางเดินหายใจด้วย
ครับ ครับ
อันนี้คือผู้เลี้ยงเนี่ยจะต้องรู้ด้วยว่าเขามีข้อควรระวังอะไรจะได้ดูแลเขาอย่างถูก
ค่ะ
ครับ
ต้อง
ทำไม
แล้วก็ต้องรู้ตัวเราด้วย
คนถึงนิยมเลี้ยงปลาครับเพราะว่า
ด้วยความนิสัยของเขาเนี่ยค่ะไม่ก้าวร้าว
ครับ
ค่ะแล้วก็รักเจ้าของค่ะ
ใช่
เหมือนนุ้ยเลย
เขาจะติดมาก
ใช
น่ารักมากเลย
่ ทำไมอ่ะ
อ่ะคุณ น้องปั๊กของเรากลับไปนอนก่อนนะอ่ะมาดูดีกว่าว่าอันดับที่3คืออะไรนะที่คนมักจะเลี้ยงกันทั่วโลกอันดับที่3ได้แก่นุ้ยเฉลยให้หน่อยแล้วกันนะ3 ได้แก่พัน
โอเค ค่ะ โอเค ชิชู
ชิสุ
อยู่นี่นี่
นี
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่นี่นี่
่ชิสุ
นี่นี่โอ้โอ้หนูกลัวเหรอลูกหนูกลัวเหรอลูก
คุณจอยนี่ชื่ออะไรครับตัวนี้
ชื่อส้มปั่นค่ะ
ส้มปั่นนะครับส้มปั่นน่ารักมากเลย
ส้มปั่น ชิสุนี่ มีข้อควรระวังยังไงสำหรับผู้เลี้ยงที่ต้องดูแล
ก็จะมีเรื่องตาแล้วก็ผู้เลี้ยงเนี่ยต้องสำรวจตัวเองด้วยว่าเป็นคนที่ เรียบร้อยไหมชอบแต่งตัวไหมเพราะว่าชิสุเนี่ยเขาขนเขาจะยาวมันต้องทำความ
ครับ ครับ
อ๋อ
สะอาดตลอดค่ะค่ะ
นี่แต่นุ้ยจะชอบเห็นพันธุ์เนี้ยอยู่ในโรงพยาบาลนะคือเวลาเขาไปซื้อมาตามสถานที่ที่เลี้ยงไม่ค่อยดีที่ขายไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมได้กลิ่นอุนจิฮะ
น้องเขาอาจจะตดก็ได้
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอาจจะตดอาจจะตดชิสุเนี่ยคนชอบเลี้ยงเพราะว่า
เขาตื่นเต้น
เขาจะเป็นหมาที่ชอบมีกิจกรรมร่วมกับคนฉะนั้นเนี่ยเขา
อะไรฮะ
เขาจะขี้อ้อนใช่ไหม
จะมีความใกล้ชิดกับคนใช่จะขี้อ้อน
ขี้อ้อนมากชิสุและนิสัยเหมือนคนเลยมีงอนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่บ้านเราเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งชื่อคุณหมิงน่ารักมาก
เหรอ
ใช่ตอนนี้คุณหมิงอยู่ที่บ้านนะฮะซึ่งเดี๋ยววันหลังจะเอามาโชว์ให้ดูนี่พันธุ์ชิสุเป็นอันดับที่3นั่นเองนะฮะอ่ะ
สาม พี่วูดดี้ก็เลี้ยงด้วยไม่น่าเชื่อเป็นผู้ชายรักสัตว์
ที่แล้ว ไม่ น้องชายเลี้ยงน้องชายเลี้ยง
เอาโทษ
ผมเคยเลี้ยงครั้งหนึ่งแล้วเลิกเพราะไม่มีเวลาเพราะไม่มีเวลาก็ตัดสินใจไม่เลี้ยงสุนัขนะฮะอ่ะอันดับที่2ได้แก่พันธุ์
อืม Golden Retriever
Golden Retriever โอ้น่ารักมากอันนี้คือแบบตัวลูกชื่ออะไรครับจอย
ยังไม่มีชื่อค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งได้เดือนเดียว
ชื่ออะไรครับ เพิ่งเดือนเดียว
ค่ะ
Golden Retriever คนชอบเลี้ยงเพราะอะไรครับ
โกลเด้นเนี่ยเขาเป็นหมาใหญ่นิสัยเขาเนี่ยจะคล้ายเด็กเลยฉะนั้นเนี่ยเวลาคนเลี้ยงเนี่ยเหมือนจะมีเด็กอยู่บ้านหนึ่งคนเลยค่ะทีนี้คนก็จะชอบร่าเริงแต่เขาก็จะมีข้อเสียที่ว่าเล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะตัวเล็กน่ารักเดี๋ยวพอเขาโตเนี่ยเขาจะตัวใหญ่มากค่ะเจ้าของจะต้องถามว่าตัวเองชอบออกกำลังกายไหมตัวเองเป็นคนไม่อยู่นิ่งหรือเปล่าค่ะเพราะว่าเขาจะเป็นหมาชอบออกกำลังกายแล้วเขาชอบชวนเจ้าของไป
ครับ ครับ ใหญ่มากเลยนะฮะ ครับ อ๋อนะครับก็นี่ก็คืออันดับที่2นั่นเอง
ค่ะ
ใช่แต่ตรงนี้ต้องระวังว่าเรื่องขาหลังเขาจะชอบมีปัญหาเรื่องขาหลังต้องพาเขาไปวิ่งสนามหญ้าบ่อยๆถ้าจะเลี้ยง
นุ้ยเลี้ยงพันธุ์ไหนเอ่ย
พันทาง
อ๋อพันทางใช่ไหมแล้วคุณรู้เรื่องโกลเด้นได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยนุ้ยเคยไปเป็นอาสาสมัครอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ นุ้ยก็เลยเห็นว่าสัตว์จริงๆแล้วเนี่ยมีปัญหาหรือว่าป่วยจริงๆแล้วก็มาจากคนเลี้ยง
อ๋อน่ารักอ่ะโอเคต่อมาครับอันดับที่1เลยดีกว่าครับ
มาแล้
อันดับที่ 1ที่คนนิยมเลี้ยงกันทั่วโลกสุนัขพันธุ์นี้ชื่อว่า
ว ปอมเมอเรเนียน
ปอมเมอเรเนียนมาเลย มาแล้วฮะต้องปอมเจ้าปอมนี่เองเหรอฮะ เจ้าปอมนี่เองเหรอคุณชายครับคุณชายเจ้าปอมนี่ชื่ออะไรครับเชิญครับ
ครับ น้องตุ๊กลุกครับ
พี่อุ้มมันก็ได้
น้องปุ๊กลุก
ครับผม
น่ารักไหมน่ารักไหม
โอ้ยน่ารักมาก
ทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงอันดับหนึ่งเลยของโลกครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าสองอ่า ประการนะครับประการแรกก็คือความสวยงามของตัวเขานะครับเขาขนเขาจะฟูนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อีกประการหนึ่งก็คือ ความขี้เล่นของเขา
ครับ
ค่ะ
เขาจะเข้าได้กับทุกคนเลยครับก็คือจะไม่ดุร้ายครับผม
นะฮะข้อควรระวังมีไหมครับสำหรับปอม
ข้อควรระวังคือ
สำหรับผู้เลี้ยง
เขา เป็นสุนัขพันธุ์ที่โชว์ขน
ครับ
นะครับข้อควรระวังก็คือขนเขานี่แหละครับก็
ต้องดูแลตกแต่งเขาหน่อย
ต้องดูแลอย่างดีแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือเขาจะผลัดขน ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้ไม่สนับสนุนให้เลี้ยงพันธุ์นี้นะครับผม
ครับ โอเคแล้วครับนี่ก็คือ Top5 พันธุ์สุนัขที่คนนิยมเลี้ยงกันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นไทยหรือที่ต่างประเทศก็ตามขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับที่แวะมาในเช้าวันนี้
ขอบคุณนะคะ